เมื่อเกิดระเบิดขึ้นในเหมืองเพชรใต้ดินทำให้บริษัทที่เป็นเจ้าของเหมืองจำเป็นต้องหาทางแก้ไข และก็ได้ไมค์แมคเคนชายสุดธรรมดาที่ต้องรับหน้าที่ขนส่งหัวขุดไปยังเหมือง ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Ice Road หนังปี 2021 และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่เหมืองเพชรกัตกาใต้วงกลมอาร์กติก ในตอนนั้นเลเน่แลมพาร์ดหัวหน้าคนงาน ก็พบว่าเครื่องวัดค่าแก๊สมันไม่ทำงาน และเพียงไม่กี่นาทีต่อมาก็เกิดการระเบิดขึ้น จนผู้จัดการเหมืองจอร์จสติกเกิลและแจ็คเทเกอร์ต้องรีบวิ่งออกมาดู และภาพก็ตัดกลับมาที่ด้านใน เลเน่ที่ได้ยินเสียงระเบิด เขาบอกไมกินว่าเสียงหลุมถูกปิด ไมกินเลยตะโกนให้ทุกคนรีบหนีออกจากอุโมงค์แต่ก็ไม่ทัน ตอนนั้นมีคนงานคนหนึ่งเกิดทำให้เกิดประกายไฟขึ้น จนเกิดระเบิดไฟลุกท่วม ด้านเลเน่นั้นก็เร่งให้คนงานที่เหลือ ช่วยคนงานที่โดนดินถล่มใส่ แต่ก็มีหลายคนที่บาดเจ็บหนัก และอีกด้านหนึ่งในเมืองพาวีนาทางเหนือของดาโกตาห่างไกลจากสถานที่เกิดระเบิด ไมค์เมคเคนกำลังขับรถบรรทุกไปจอดอย่างที่สำนักงานตามเวลาปกติ แต่ว่าเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างจึงเดินเข้าไปดู และก็พบว่าน้องชายเขาเคอร์ตี้แมคเคนโดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งอยู่ เพราะความผิดปกติของเขา ด้านไมค์ที่ทนดูไม่ได้เลยตรงเข้าไปหยุด และพาน้องชายออกจากที่นั่น แต่หนึ่งในคนงานกลับต่อว่าพวกเขาอย่างรุนแรง ไมค์ที่เหลืออดเลยตรงเข้าไปซัดหน้ามันจนล้มลงไป และสักพักเจ้านายเนี่ยก็เรียกพวกเขาเข้าไปคุย และก็ไล่ไมค์กับเคอร์ตี้ออกนะครับ หลังจากขับรถออกมา ไมค์บอกเคอร์ตี้ว่าต้องไปที่ศูนย์การแพทย์ ในตอนแรกเคอร์ตี้ก็ปฏิเสธ แต่เมื่อไปถึงไมค์บอกกับหมอว่าน้องชายเขาป่วยและไม่สามารถทำงานได้ หมอบอกว่าหลังจากการทดสอบ ถ้าเคอร์ตี้มีคุณสมบัติก็สามารถเข้ารับการรักษาที่นี่ได้ ไมค์เนี่ยก็บอกเคอร์ตี้ว่าเขาจะกลับมาได้อีก1 ชั่วโมง และหนังก็ตัดกลับมาหลังจากเหตุการณ์ในเหมืองที่เกิดขึ้น และเรื่องราวก็บานปลาย รองนายกที่มีชื่อว่าโอทูลเขาโทรไปถามสติกเกิลและสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในเหมือง จนกว่าจะมีการเจาะปิดหลุมแก๊ส รองนายกจึงสั่งให้จิวที่เป็นเลขาติดต่อแมคคัลลี่ที่รู้เกี่ยวกับการขนส่งทางบกไปทางตอนเหนือเป็นคนจัดการ หลังจากนั้นแมคคัลลี่ก็เดินทางไปเจอกับจิมผู้เชี่ยวชาญการขนส่ง ตอนแรกจิมก็บอกว่ามันคงยากไปที่จะหาคนขับรถบรรทุกตอนนี้ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ลากันไปหมด และหนังก็ตัดกลับมาที่ไมค์เขานั้นได้กลับไปที่ศูนย์การแพทย์ และพบว่าเคอร์ตี้นั้นยังไม่ได้ตรวจ เขาเลยวินแตกและพาตัวเคอร์ตี้กลับออกมา ในตอนที่อยู่บนรถโทรศัพท์ของไมค์ก็มีข้อความรับสมัครงานด่วน ที่ประกาศหาคนขับรถลุยทางน้ำแข็งเด้งขึ้นมาพอดี ไมค์นั้นก็จอดรถลงระหว่างทาง ซึ่งในตอนนั้นวิทยุก็รายงานข่าวระเบิดที่เหมืองกัดก้า มีผู้เสียชีวิต 8 ราย และสูญหายอีก 26 ราย และหนังก็ตัดมาที่สถานีตำรวจ แทนทูสาวสวยร่างเล็ก ได้เดินมาเซ็นชื่อเพื่อรับของส่วนตัวคืน หลังจากกลับออกมาแทนทูเนี่ยก็พบจิมที่โบกมือให้กับเธอ จิมถามว่ารู้ข่าวเหมืองระเบิดแล้วใช่ไหม แทนทูเนี่ยก็บอกว่าเธอรู้ และเป็นห่วงโคดี้พี่ชายของเธอมาก จิมบอกว่าโคดี้เองนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้สูญหาย และบอกว่าเขาเป็นคนที่ต้องนำทีมไปช่วยเหลือ ด้านแทนทูเลยขออาสาจะไปด้วยนะครับซึ่งในตอนนี้พี่ชายของแทนทูที่มีชื่อว่าโคดี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับตัดกลับมาด้านของจิมแมคคัลลี่รายงานว่าในบรรดาคนที่มาสมัครครึ่งหนึ่งก็เกษียณอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่เคยไปที่ธารน้ำแข็งแต่มี2คนที่เข้าตาและเป็นพี่น้องกันคือไมค์กับเคอร์ตี้จิมเลยเดินเข้าไปหาเขาและรู้จักประวัติว่าไมค์เคยผ่านงานขับผ่านธารน้ำแข็งทางเหนือมาจิมได้บอกแมคคัลลี่ว่าตอนนี้เราได้ตัวคนขับแล้วและไล่คนอื่นกลับไปได้และติดต่อกับเหมืองกัดกาด้วยในเวลาเดียวกันแทนทูนั้นก็ drift รถบรรทุกเพื่อเข้าจอดก่อนจะเดินเข้ามาหาพวกเขาเธอโยนกุญแจรถคืนให้กับจิมแมคคัลลี่เลยบอกว่าเขาจะไปร่างสัญญาเตรียมเอาไว้ให้ส่วนที่ด้านในเหมืองตอนนี้เลเน่ที่เป็นหัวหน้าคนงานก็บอกให้คนงานนั้นเลิกขุดค้นหาผู้รอดชีวิตเพราะคนที่เหลือคงตายไปหมดแล้วซึ่งในตอนนั้นโคดี้ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเข้าเลเน่เลยสั่งให้คนงานช่วยกันเอาดินออกในเวลาเดียวกันโคดี้เนี่ยก็สามารถถอดรหัสเขาบอกเลเน่ว่าพวกข้างนอกถามว่าพวกเขารอดกันกี่คนโคดี้นั้นก็ขอบอกเฟดว่ามีคนรอด26 คนสติกเกอร์เลยสั่งให้เฟดบอกว่าอีกไม่นานจะปิดแก๊สด้วยหลุมจากนั้นก็จะระเบิดมันโคดี้ที่ถอดความได้เลยบอกว่าหัวหลุมจะมาถึงอีก6ชั่วโมงส่วนทางด้านสติกเกอร์นั้นก็บอกแจ็คว่าเลเน่และไมกินยังคงมีชีวิตอยู่แจ็คเลยบอกว่ามันคงขึ้นอยู่กับเวลาสเต็กเกิลเลยบอกต่อว่าตอนนี้ทีมรักษาความปลอดภัยได้สั่งเปิดเส้นทางทีมของจิมแล้วแจ็คเลยบอกว่างานนี้ต้องฝากความหวังไว้กับทีมของจิมส่วนทางด้านจิมเขาก็ได้พาตัวไมค์และพวกที่เหลือมาดูหัวเจาะ3ตัวที่ยาว18ฟุตไมค์บอกแทนทูว่าปฏิบัติการซ้ำซ้อนหมายถึงเครื่องเจาะแต่ละตัวจะทำงานแยกกันโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพากันก่อนที่พวกเขาจะเลือกรถกันและตอนนั้นแมคคัลลี่จะส่งหนังสือสัญญาให้คนทั้ง4คนและบอกเงิน 200,000 เหรียญจะถูกหาร4ด้านแมคคัลลี่นั้นก็ยังแนะนำทอมวาเน่เจ้าหน้าที่ประกันภัยของบริษัทกัดกาที่เดินทางไปด้วยอีกคนเพื่อคุ้มกันการลงทุนของกัดกาก่อนที่ทุกคนนั้นจะเตรียมตัวออกเดินทางกันพอขับมาได้ไม่นานจิมก็บอกคนที่เหลือว่ารถแต่ละคันจะต้องเว้นระยะห่าง200ฟุตและผลัดกันแซงโดยรถจะวิ่งผ่านเส้นทางน้ำแข็ง300ไมล์และในตอนนั้นรถก็วิ่งมาจนถึงช่วงค่ำและพวกเขาก็ได้พูดคุยกันเวลาผ่านไปรถของจิมที่พอขึ้นผ่านชั้นน้ำแข็งที่เปราะบางด้านล่างนั้นก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นแล้วรถก็ดับวูบลงไมค์ที่เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจถอยหลังกลับไปเพื่อช่วยจิมแต่แทนทูเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยไมค์ลงมาจากรถและบอกจิมว่าจะให้เคอร์ตี้ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์ส่วนตัวเขานั้นจะพ่วงสายเคเบิลเข้ากับรถของจิมซึ่งในตอนนั้นจิมเนี่ยก็พ่วงสายเคเบิลเข้ากับรถแต่ก็เผลอทำขาติดกับสายเคเบิลโดยไม่ตั้งใจและตอนนั้นน้ำแข็งก็แตกออกเมื่อรถจมไปทั้งคันมันก็ทำขาจิมหักและลากเขาไปด้วยอีกคนแทนทูเนี่ยก็วิ่งตามไปจิมที่เห็นเลยบอกให้เธอตัดสายพ่วงออกแทนทูนั้นรู้สึกลังเลแต่ด้วยเสียงของจิมทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจตัดสายออกแล้วร่างของจิมก็จมลงไปในหลุมน้ำแข็งแต่เรื่องเนี่ยมันก็ยังไม่จบเมื่อน้ำแข็งเกิดการแยกตัวพอรถวิ่งออกแทนทูเนี่ยก็บอกไหม ให้รีบเร่งความเร็วขึ้นเมื่อพวกเขาผ่านจุดอันตรายไปได้พวกเขาเลยต้องกระโดดออกจากรถแต่ว่าแผ่นน้ำแข็งนั้นก็เริ่มแตกอีกไม้บอกทุกคนให้รีบขึ้นรถไม้ขับรถเอียงไปมาจนในที่สุดรถของไม้ก็เสียหลักและล้มลงไปซึ่งในตอนนั้นน้ำแข็งก็เริ่มแตกออกแต่ทว่าจู่ๆรอยร้าวเนี่ยก็หยุดลงห่างจากพวกเขาไม่กี่ก้าวอย่างกับปาฏิหาริย์ส่วนด้านเลเน่ก็ถามโคดี้ว่าตอนที่พวกเขาบอกว่าเจอหลุมแก๊สมีเทนทำไมโคดี้ถึงบอกเขาว่าเป็นไปไม่ได้หลังจากนั้นโคดี้ก็ได้ยินเสียงเคาะสัญญาณเขาเลยเดินไปฟังหลังจากถอดรหัสเขาบอกทุกคนว่าการส่งหลุมเจาะเกิดความผิดพลาดและมันล้มเหลวส่วนทางฝั่งของไมค์เขาเนี่ยก็ติดต่อไปยังศูนย์เพื่อบอกถึงปัญหาทั้งหมดทอมบอกให้เขาขับรถย้อนกลับไปแต่ไมค์เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้น้ำแข็งทางตอนใต้มันจะบางขึ้นและพวกเราก็มาไกลเกินกว่าครึ่งทางแล้วแทนทูบอกว่าตอนนี้จะมีพายุไล่หลังเรามาไมค์เสริมอีกว่าอีกไม่นานอุณหภูมิจะต่ำลงอีก50องศาและน้ำแข็งก็จะหนาขึ้นเราต้องลุยกันต่อก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปหาแทนทูว่าทำไมถึงเคยเลิกทำงานกับจิมด้านแทนทูเธอก็บอกว่าเธอแอบเอารถไปใช้ประท้วงโดยไม่ได้บอกเขาไมค์เนี่ยก็บอกต่อว่ารถเคนเวิร์ดไม่มีคันไหนจะหยุดทำงานเองนอกจากมันจะผ่านน้ำมันด้านทอมนั้นก็รีบบอกเสริมว่าเขาเห็นแทนทูเป็นคนแอบใส่น้ำมันลงในรถของจิมตอนเธอเช็คลมยางซึ่งแทนทูเนี่ยก็ปฏิเสธและบอกว่าเขานั้นโกหกด้านแทนทูเธอเนี่ยก็หัวเสียและบอกว่าเธอมีพี่ชายที่ติดอยู่ในเหมืองลองโทรไปถามสำนักงานพี่ชายเธอชื่อโคดี้เป็นพี่ชายต่างพ่อด้านไม้เนี่ยก็ได้มาขวางเธอเธอเลยต้องชักปืนออกมาขู่แต่เคอร์ตี้นั้นก็แอบเข้ามาข้างหลังและแย่งปืนจากแทนทูไปก่อนจะส่งปืนให้ไมค์ไมค์เนี่ยก็บอกว่าจะลองโทรถามดูแล้วก็สั่งให้เคอร์ตี้มัดแทนทูเอาไว้หลังจากนั้นไมค์และเคอร์ตี้ก็ช่วยกันติดสายสลิงเข้ากับรถทั้งสองคันแล้วดึงมันขึ้นมาทีละคันเมื่อเขาปีนขึ้นไปบนรถก็มีสายจากศูนย์โทรเข้ามาไมค์นั้นก็บอกว่าแทนทูคือคนร้ายที่ใส่น้ำมันลงไปในรถของจิมก่อนจะขอให้ทางศูนย์ติดต่อเหมืองกัดกาเพื่อถามถึงเรื่องพี่ชายของแทนทูส่วนด้านในเหมืองตอนนี้ไมกินเดินเข้ามาหาเลเน่และบอกว่าตอนนี้เราต้องคุยกันเรื่องลดจำนวนคนเพราะออกซิเจนเริ่มจะไม่พอแล้วแต่เลเน่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยไม่นานไมกินก็ขอให้คนของเขาขอบอกรหัสกับเฟดว่าพวกเขาจะลดคนลงด้านเฟดนั้นก็บอกมันกับสติกเกิลและบอกว่านี่มันบ้าชัดๆแต่สติกเกิลนั้นกลับไม่สนใจและบอกว่าเรื่องนี้พวกเขาไม่มีอำนาจตัดสินใจตัดมาที่ไมค์เขาบอกทอมว่าเขากับเคอร์ตี้จะไปเช็คของที่ด้านหลังว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ทอมกลับปิดประตูขังพวกเขาไว้ด้านในและหยิบของทั้งหมดในรถของไมค์ไปโยนไว้ในรถของแทนทูแทนทูเนี่ยก็ได้ยินเสียงไมค์ที่ร้องเรียกให้เปิดประตูเธอถามทอมว่าฝีมือเขาใช่ไหมทอมพยักหน้าแบบไม่ใส่ใจเขาบอกว่าจะมัดตัวแทนทูและโยนไปข้างหลังเมื่อได้ยินแบบนั้นแทนทูเนี่ยก็ซัดเข้าด้วยกำปั้นส่วนไมค์ที่ติดอยู่ด้านในเขาเนี่ยก็มองไปยังฮีเตอร์แล้วถามเคอร์ตี้ว่าท่อนี้มันหนักเท่าไหร่เคอร์ตี้เนี่ยก็บอกว่าน่าจะ340เขาเลยสั่งให้เคอร์ตี้จับปลายท่อและพวกเขาจะแทงมันออกไปส่วนด้านทอมเขาก็หยิบระเบิดออกมาจากเป้ต่อมันเข้ากับสายชนวนแล้วนำไปวางไว้ใต้รถของไมค์ก่อนจะจุดไฟที่สายแล้วขับรถจากไป ซึ่งในตอนนั้นไมค์กับเคอร์ตี้ก็ใช้ท่อแทงฮีเตอร์จนหลุดกระเด็นไป แต่พอไมค์หลุดออกมาเขาก็พบกับระเบิดของทอมที่ใกล้จนเจนจะระเบิดแล้ว เขาจึงคว้ามาแล้วโยนออกไปจนมันเกิดระเบิดขึ้น ด้านทอมนั้นได้หยุดรถและหันหลังกลับไปดูกลุ่มไฟที่ระเบิดขึ้น และคิดว่าพวกไมค์คงตายไปแล้ว ก่อนจะกลับขึ้นรถและขับไปต่อ ตัดมาที่ไมค์กับเคอร์ตี้ล้อหน้าของพวกเขาก็จมลงน้ำแข็ง และร้ายกว่านั้นไมค์ยังพบว่าทอมฉกเอาทุกอย่างของเขาไปจนหมด ไมค์และเคอร์ตี้เลยต้องช่วยกันเจาะรูแล้วใช้สายสลิงคล้องใต้ท้อง ไมค์เองเนี่ยก็ขับรถช่วยอีกแรง ในตอนแรกมันก็ไม่ได้ผล ไมค์กับเคอร์ตี้ต้องใช้ขวานสับน้ำแข็งข้างๆล้อ ด้านไมค์เนี่ยก็โมโห และบอกว่าตอนนี้เราต้องหลุดไปจากที่นี่ ไมค์สั่งให้เคอร์ตี้ทำตาม ก่อนที่เขาจะเพิ่มแรงดันของเครื่อง และในที่สุดล้อหน้าก็ถูกดึงขึ้นมาได้หลังจากนั้นไมค์ที่เดินลงมา เขาก็เห็นหมวกของเคอร์ตี้ตกอยู่บนพื้น เขาเลยวิ่งไปหยิบเชือกมามัด ก่อนจะเดินลุยลงไปในน้ำเพื่อดำหาตัวเคอร์ตี้และลากร่างของเขาขึ้นมา แล้วบอกว่าอย่าทิ้งเขาไปนะ ไมค์เนี่ยก็ลากเคอร์ตี้เข้าไปในรถก่อนจะปั๊มหัวใจเขา และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เคอร์ตี้อาเจียนเอาน้ำออกมา แล้วก็ได้สติขึ้นทำเอาไมค์นั้นดีใจอย่างมาก ไมค์จึงได้สติและพูดขึ้นว่าทำไมทอมต้องทำแบบนี้กับพวกเขา จนคิดได้ว่าทอมต้องการให้พวกเขาทำพลาด ไมค์เลยบอกให้เคอร์ตี้ว่าไปตามล่าตัวทอมกัน ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเงินแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะขับรถออกไป ในเวลาไม่ห่างกันทอมเนี่ยก็จอดรถเพื่อพบกับสติกเกิลที่มารอรับเขาพร้อมชายฉกรรจ์ทอมบอกสติกเกิลว่ารถบรรทุกจมไปแล้ว2คัน เขายังบอกสติกเกิลว่าเคยเตือนพวกไมค์ถึงเรื่องไดนาไมต์แล้ว ว่าไม่ควรเก็บไว้ในรถ แต่พวกไมค์ก็ไม่เชื่อ มันเลยเกิดระเบิดขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะได้แยกย้ายกันไปขึ้นรถ ส่วนที่ด้านในของเหมือง เลเน่บอกไมกินว่าถ้าเขาทำแบบนี้เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบ แต่ไมกินก็บอกว่าจะโทษต้องโทษฝ่ายผู้บริหารนู่น พวกเขายังรับรองว่าไม่มีทางที่เจอแก๊สมีเทนแถวนี้ และยื่นข้อเสนอให้กับคนงาน มอบเงินให้กับคนงาน คนละ100 ดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อปิดปาก จากนั้นไมกินก็ได้โหวตให้ทิ้งคนเจ็บ แต่โคดี้เนี่ยก็ตรงเข้ามาขวาง ด้านเลเน่นั้นก็เลยขู่พวกเขาด้วยไฟแช็กแล้วบอกว่าพวกเราทุกคนจะรอดไปด้วยกัน ไม่ก็ตายพร้อมกัน ด้านทอมที่ขึ้นมาจนถึงจุดที่สติกเกิลบอกให้เขาแกล้งทำให้เกิดอุบัติเหตุ เขาใช้ไฟแช็กลนคางจนแทนทูร้อน และเธอต้องตื่นขึ้นมา แทนทูเนี่ยก็บอกทอมว่าแกไม่มีทางรอดตัวได้ เพราะมันต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งในตอนนั้นแทนทูเลยฉวยโอกาส ใช้ประแจตีเข้ากลางหน้าทอม และผลักจนเขากระเด็นออกไปจากรถก่อนที่เธอจะขับรถหนี แต่ทอมเนี่ยกลับเกาะตัวติดด้านข้างของรถ แล้วแอบดึงสายน้ำมันรถจนหลุดออก ซึ่งทอมนั้นก็ใช้รถกระบะจากลูกน้องขับไล่ตามแทนทูไป แทนทูที่เห็นว่ามีรถขับตามมา เธอเนี่ยก็วิทยุขอความช่วยเหลือ ไมค์ที่ได้ยินก็รับสาย แทนทูเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปที่สะพานเก่า และโดนพวกทอมไล่กวดเธออยู่ และไม่นานไมค์ก็เจอเข้ากับสกูตเตอร์2คัน ที่พยายามจะแซง แต่ไมค์เนี่ยก็พยายามขับเบี่ยงไปมาให้อีกฝ่ายแซงไม่ได้ ส่วนทางด้านแทนทูเธอก็เห็นว่าน้ำมันของเธอใกล้จะหมดถังแล้ว ด้านไมค์ก็บอกเคอร์ตี้ว่าถ้าพวกมันเอาจริงคงยิงพวกเราไปแล้ว ก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณให้เคอร์ตี้เปิดประตู และตัวเขาเองก็ทำเช่นกันทำให้พวกคนร้ายแกว่งตัวไปมา แต่พวกมันหนึ่งคนก็ใช้ชะแลงตีกระจกแตกแล้วเข้ามาด้านใน แล้วก็เริ่มต่อสู้กับไมค์และเคอร์ตี้ ด้านไมค์นั้นก็จัดการหนึ่งคนจนร่วงลงไป จนในที่สุดเคอร์ตี้ที่เข้ามาช่วย ก็หล่นตุ๊บลงไป พร้อมกับคนร้าย ในตอนนั้นเคอร์ตี้ที่เพิ่งจะลุกขึ้นมา ก็ถูกคนร้ายอัดเข้าจากด้านหลัง และก็ล็อกคอ ด้านเคอร์ตี้นั้นเขาก็ไม่ยอมนะครับ และเขาก็พลิกตัวขึ้นมาอยู่ด้านบน และใช้หมวกกันน็อกฟาดกลับจนคนร้ายหน้าหัน ส่วนทางด้านแทนทูเธอเนี่ยก็ภาวนาให้รถวิ่งไปต่อจนสุดทาง แต่สุดท้ายมันก็หยุดลง เธอจึงคว้าปืนออกมา ในตอนนั้นทอมก็ขับรถมาจอด เมื่อเห็นหน้าทอม เธอนั้นก็ยิงเข้าใส่ทันที ในระหว่างที่ทั้งคู่เถียงกัน ในตอนนั้นเองก็มีเสียงรถของไม้ดังขึ้นที่ด้านหลัง ทอมที่ตกใจก็รีบขึ้นไปบนรถกระบะเพื่อจะหนี แต่ก็ไม่ทันนะครับ ไม้ได้ขับรถพุ่งชนรถของทอม จนหล่นหน้าผาไป พอเหตุการณ์สงบ ไม้เนี่ยก็ขอโทษแทนทูที่เข้าใจผิด ทั้งคู่เลยจับมือคืนดีกัน ทอมที่ตกลงไปด้านล่างมันเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ และปีนออกมาจากรถพร้อมกระเป๋าใบหนึ่ง เขาเดินย้อนกลับไป และขับรถสกูตเตอร์ที่ใช้งานได้เพื่อจากไป ในขณะที่ไม้และแทนทูรอเคอร์ตี้เปลี่ยนสายน้ำมัน และเติมน้ำมันเข้าไปใหม่ ทอมนั้นก็แอบขี่รถขึ้นไปบนยอดเขา ก่อนจะขุดฝังระเบิด และในตอนที่ไม้เตรียมจะออกเดินทางก็เกิดเสียงระเบิดขึ้น เขามองเห็นควันไฟจากแรงระเบิดและหิมะที่ถล่มลงมา เขาบอกแทนทูว่าตอนนี้ต้องวัดดวงแล้ว จะถอยก็ไม่ได้ และต้องชนะมันอย่างเดียว ก่อนที่เขาจะรีบตรงไปขึ้นรถ หลังจากออกรถหิมะนั้นก็ถล่มลงไล่หลังพวกเขามา ด้านไมค์ก็รีบเร่งเครื่อง แต่ในที่สุดรถของแทนทูที่อยู่ด้านหลัง ก็ถูกหิมะถล่มเข้าใส่อย่างจัง พอเหตุการณ์สงบ เขาก็เดินเข้าไปดูอาการแทนทูที่ตอนนี้เธอถูกกิ่งไม้เสียบเข้าที่หน้าอก ด้านแทนทูก็บอกให้รีบถอนกิ่งไม้ออกให้หน่อย ไม้เลยดึงมันออก ก่อนที่เขาจะใช้ผ้ากดแผลเอาไว้ เขาพาเธอไปนั่งในรถ และไม่นานพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ ส่วนทางด้านเฟดก็บอกกับสติกเกิลว่าพวกประกันภัยต้องการแล็ปท็อปของเลเน่ สติกเกิลเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาจะได้มันไปก็ต่อเมื่อพวกเขายินยอม และตอนนี้ต้องห่วงเรื่องของ CEO ที่จะมาก่อน และพรุ่งนี้พอเรื่องจบเขาจะเปิดเหมือง แล้วย้ายศพออกที่เหลือก็แค่รับมือกับนักข่าว ในตอนนั้นทอมขับรถสกูตเตอร์ตามมา แล้วเปลี่ยนเป็นขับรถของแทนทูเพื่อไล่ตามหลังไม้ไป ทางด้านไม้ที่กำลังดีใจว่าพวกเขาใกล้จะถึงแล้ว ซึ่งในตอนนั้นทอมก็พยายามขับรถจะขึ้นแซงแต่ไม้กลับเบียดไม่ให้เขาขึ้นหน้าไปได้ แต่เมื่อถนนเลนกว้างขึ้น ทอมก็ขับรถมาตีขนาบ ไม้ต้องบอกให้เคอร์ตี้ส่งปืนมา แล้วมาขับรถแทน ก่อนที่เขาจะปีนออกไปด้านหลังรถ ไม้เนี่ยก็เกาะที่ด้านหลังรถ รอจนทอมขับรถเข้ามาใกล้ เขาก็ยิงไปที่ทอมทันที ก่อนที่ไม้จะข้ามไปที่รถของทอม เขาเปิดประตูและตรงเข้าไปซัดหน้าทอม และทั้งสองก็หล่นลงจากรถ ไมค์เข้าขวางทอมไม่ให้กลับไปที่รถ แต่ก็ถูกทอมอัดเข้าไป ซึ่งในตอนนั้นเคอร์ตี้ขับไปหยุดอยู่ตรงหัวสะพาน เขาไม่มั่นใจว่าจะขับผ่านไปได้ แทนทูเลยขอให้เขาหลีกไป และให้เธอมาขับแทน แทนทูเองเนี่ยก็ขับรถขึ้นไปบนสะพาน ในขณะที่ไมค์กับทอมกำลังซัดกันชุลมุน รถของไมค์กลับหยุดก่อนจะข้ามสะพาน แต่ก็โชคร้ายที่สะพานเริ่มเปราะบาง และสายเคเบิลเริ่มจะขาด ทางด้านไมค์กับทอมก็วิ่งมาจนถึงรถด้วยกันทั้งคู่ พวกเขาต่างแย่งกัน แต่ไมค์ก็ชนะและอัดทอมจนร่วง แต่ทอมเนี่ยก็ยังเหนียวเกาะติดด้านข้างเขา และรอจนได้โอกาสปีนขึ้นมา และอัดใส่ไมค์อีกครั้ง แต่ไมค์ก็ไม่ยอมแพ้ และอัดมันล้มลงไป ก่อนจะเร่งความเร็วรถ ไมค์รีบกระโดดลงจากรถ ในตอนนั้นทอมที่ลุกขึ้นมาได้ก็เห็นเพียงกำแพงหิมะ แล้วรถก็พุ่งเข้าอัดกำแพงก่อนจะค่อยๆจมลง ส่วนทางด้านของแทนทูก็ขับรถวิ่งผ่านสะพานไปได้ ก่อนที่สะพานจะพังลง ไมค์ที่เห็นสะพานพังลงก็รีบวิ่งตามไป แทนทูเนี่ยก็บอกให้เคอร์ตี้รีบปิดประตูเหล็ก ส่วนเธอจะเร่งเครื่องให้รถให้ไปข้างหน้า แต่โดยน้ำหนักรถมาทำให้รถยิ่งถอยหลังมากขึ้น เคอร์ตี้ก็พยายามปิดประตูจนสำเร็จ แต่ตัวเขาก็ถูกรถบรรทุกอัดติดเข้ากับประตูเหล็ก ไมค์ที่มาถึงเมื่อเห็นสภาพของเคอร์ตี้เขาเนี่ยก็ตกใจ แทนทูบอกว่าที่เคอร์ตี้เป็นแบบนี้เพราะช่วยเธอกันรถเอาไว้ ด้านเคอร์ตี้ที่เห็นหน้าไมค์ก็พูดกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่านายคือพี่ชายฉัน ก่อนที่เขาจะขาดใจตายไป ไมค์นั้นร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เขาขอโทษเคอร์ตี้ที่มาถึงช้าไป และหนังก็ตัดมาที่สำนักงาน สเต็งเกิลกับเฟดออกมาต้อนรับรองนายกโอทูและ CEO โทมัสันที่เพิ่งมาถึง สเต็งเกิลบอกกับเขาว่าเขาติดต่อกับพวกไม้ล่าสุดเมื่อ 3 ชั่วโมงแต่ก็เงียบหายไป CEO โทมัสันเลยบอกว่านี่มัน 30 ชั่วโมงแล้ว แต่หัวหลุมยังไม่มา และพวกคนงานในเหมืองคงจะไม่มีทางรอดแล้วแต่ CEO พูดไม่ทันขาดคำ รถของไมค์ก็มาถึงพอดี เฟดเลยเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน พวก CEO กับสติกเกิลรีบวิ่งออกมาดูก็เห็นรถของไมค์ที่เข้าไปจอด ซึ่งสติกเกิลนั้นก็เริ่มจะน่าเสีย ด้านเฟดขับรถเข้าไปหาไมค์ที่ด้านคนขับ และบอกไมค์ว่ากัดก้าขอต้อนรับ เมื่อเขาเห็นแผลที่หัวไมค์เลยถามว่าต้องการหมอหรือเปล่า ไม่นานพวกเขาก็ส่งคนมารับตัวแทนทูที่บาดเจ็บ เฟดเร่งให้ทุกคนรีบทำหน้าที่เพราะพวกเขายังมีโอกาสช่วยชีวิตคนงานที่ติดอยู่ในเหมือง ซึ่งตอนนี้พวกคนงานก็ต่างหมดสติไปตามๆกัน ก่อนที่จะมีเสียงของการระเบิดเปิดหลุมดังขึ้น และหนังก็ตัดมาที่แทนทู เธอเดินออกมาเพราะได้ยินเสียงระเบิด เธอต้องการจะไปดูพี่ชายของเธอ ไมค์บอกเธอว่าพวกเขาอาจมาไม่ทันเวลาอากาศด้านในอาจจะหมดแล้ว แต่แทนทูเนี่ยก็บอกว่าอย่าพูดแบบนั้น เคอร์ตี้อุตส่าห์สละชีวิตเพื่อช่วยคนพวกนั้นให้รอด เธอบอกว่าเราไปดูกันเถอะ เธอเชื่อว่าพี่ชายของเธอยังไม่ตาย เมื่อออกมาด้านนอกทุกคนนั้นก็ต่างยืนและรอลุ้นกันจนตัวเก่ง และในที่สุดก็มีเจ้าหน้าที่หามพ้นออกมาจากอุโมงค์ เมื่อพวกเขาขยับตัวก็มีเสียงโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจ ไม่นานก็มีคนงานค่อยๆเดินออกมาจากอุโมงค์ รวมถึงเลเน่และโคดี้ ด้านแทนทูก็รีบเดินไปหาโคดี้และโอบกอดเขาด้วยความดีใจ แทนทูแนะนำโคดี้ว่าไมค์คือคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ โคดี้จึงขอบคุณไมค์ ซึ่งในตอนนั้นเลเน่ก็เดินไปบอก CEO ว่ามีคนจ้างพวกเขาให้ปิดตัวเซนเซอร์ CEO นั้นเลยเดินไปเอาเรื่องกับสติกเกิลที่เป็นตัวการที่ตอนนี้หน้าจ่อยสนิทด้านไมค์ที่ได้ยินก็เดินตรงเข้ามาตันหน้าสติกเกอร์จนหงายเงือบไป หลังจากนั้นรองนายกก็เดินมาเจอกับไมค์เขาแสดงความเสียใจที่ไมค์ต้องเสียน้องชายไปและบอกให้เขาไปเซ็นเอกสารที่บริษัทต้องการให้ไมค์เซ็นมันเป็นเช็ครางวัลและทางตำรวจเองก็ต้องการสอบปากคำเขาซึ่งในตอนนั้นเจ้าหน้าที่สาวเดินมามอบโบชัวรถยี่ห้อเคนเวิร์ดที่ไมค์นั้นเคยฉีกมันทิ้งแต่เคอร์ตี้กลับต่อมันขึ้นมาใหม่และเธอนั้นก็เจอมันอยู่กับข้าวของของเคอร์ตี้และก็ส่งมันให้กับไมค์ด้านไมค์เนี่ยก็ยิ้มและขอบคุณจากเธอนะครับ3 เดือนต่อมาในตอนที่แทนทูกำลังตรวจสอบช่วงล่างของรถบรรทุกอยู่เธอนั้นก็ได้ยินเสียงแตรรถบรรทุกดังขึ้นด้วยความสงสัยเธอจึงเดินออกไปดูและก็เจอกับไมค์ที่อมยิ้มอยู่หน้ารถบรรทุกคันใหม่ของเขาเธอชมเขาว่าสีสวยบาดใจไมค์เนี่ยก็บอกว่าเคอร์ตี้ชอบสีนี้เขาจะใช้มันลากพวกเครื่องกีฬาแทนทูเนี่ยก็บอกว่าน่าอิจฉาจังนะไมค์เลยพูดว่าแน่นอนไม่ต้องตอกบัตรไม่ต้องแข่งขันกับใครแถมยังไม่มีเจ้านายแล้วเงินก็ยังดีอีกด้วยด้านแทนทูเธอก็บอกไมค์ว่าถ้าต้องตะลุยน้ำแข็งอีกก็ติดต่อเธอมานะก่อนที่เธอจะกล่าวคำขอบคุณกับทุกๆอย่างที่เขาทำให้และพวกเขาก็สวมกอดกันก่อนที่ไมค์จะขับรถบรรทุกที่มีชื่อว่าเคอร์ตี้ที่เป็นชื่อของน้องชายเขาและเขาก็เอามาตั้งเป็นชื่อรถและเขานั้นก็ขับออกไปแล้วหนังก็จบลงนะครับเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นสนุกมากๆเลยแหละครับและอย่าลืมหาหนังเต็มมาดูกันนะครับซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และอีก1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าในวันนี้สวัสดีครับ